สัญลักษณ์แสดงการบวกหรือซิกมานะสมมติว่าพี่นกมี เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ที่ เอ เอ็น ซึ่งตัวนี้นะครับถูกแทนที่ด้วยซิกมาของ เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง i เท่ากับ n ถ้าเป็นอนุกรมอนันต์เนี่ยก็คือเอา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง เอ เอ็น และยังไม่จบบวกไปเรื่อยๆ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าอนุกรมอนันต์ ซึ่งจะถูกแทนที่ด้วยซิกมาหรือ summation ของ เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง i เท่ากับ infinity นะครับซิกมาของ สาม เจ อ่าไม่ต้องงงนะ เปลี่ยนแค่ i เป็น j นะ ตั้งแต่ j เป็น หนึ่ง จนถึง ห้า นะครับ เราใช้วิธีการแทนค่าก่อนก็ได้นะ ก่อนที่เราจะใช้ สาม สูตรนะ เราแทน j เป็น หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็แทนเข้าไปใน สาม เจ ก็เป็น หนึ่ง คูณกับ สาม นะครับ ต่อมาเราแทน j ด้วย สอง นะ สาม คูณ สอง นะครับ เราก็แทน j เป็น สาม นะครับ แทนเข้าไปใน สาม เจ ก็เป็น สาม คูณ สาม เราแทน j เป็น สี่ ใน สาม เจ ก็คือเป็น สาม คูณ สี่ แทน j จนถึงแค่ ห้า นะครับ ก็คือเป็น สาม คูณ ห้า สิบห้า เนาะ คือได้ สี่สิบห้า อันนี้คือวิธีลัดนะครับ อย่างแรกก็คือเราสามารถดึงค่าคงที่ออกมานอกซิกมาได้นะครับ ถ้าเกิดคูณอยู่กับตัวแปรนะ ก็จะเหลือแค่ j นะครับ เมื่อ j ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง ห้า นะครับ สูตรของซิกมา i กำลังหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง n นะ หาได้จาก n วงเล็บ n บวกหนึ่ง ทั้งหมดหารด้วย สอง โดยที่แทน n เป็น ห้า เนาะ ก็คือ ห้า คูณ ห้า บวก หนึ่ง ทั้งหมดหารด้วย สอง ได้ สี่สิบห้า นะ ข้อที่สองนะครับ เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ อันนี้ทวนวิธีการแทนค่านิดนึงนะ อันนี้คือซิกมาของ แปด ซึ่ง แปด เป็นค่าคงที่นะ ตั้งแต่ k แทน k เป็น หนึ่ง จนถึง k เป็น ห้าสิบ นะครับ ก็แสดงว่า แปด ตัวเนี้ยบวกกันตั้งแต่ตัวที่ หนึ่ง จนถึงตัวที่ ห้าสิบ ก็เอา แปด ไปคูณ ห้าสิบ ก็คือ สี่ร้อย หรือเราจะใช้วิธีลัดซิกมาของค่าคงที่ตั้งแต่ i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง n เนี่ย ก็จะได้เป็น c คูณกับ n ซิกมาของค่าคงที่ที่เป็น แปด เนี่ย ก็คือเอา แปด ไปคูณกับ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ สี่ร้อย ข้อที่ สาม นะครับ เขาให้หาซิกมาของ i กำลังสองวงเล็บ i ลบสาม ตั้งแต่ i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง สี่ โอเค อันนี้พี่นกขอใช้วิธีการใช้สูตรลัด เราก็คูณกระจาย i กำลังสองคูณ i ได้ i กำลังสาม i กำลังสองคูณสาม ก็จะได้ลบสาม i กำลังสองซิกมากระจายเข้าไปในการบวกลบได้ก็กระจายเลยนะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เขียนสูตร i กำลังสามกับ i กำลังสองให้เรียบร้อยนะ ข้อนี้คือซิกมาของ i กำลังสามก็ใช้สูตรนี้นะครับ อ่ะ ก็คือ n วงเล็บ n บวกหนึ่งทั้งหมดหารสองแล้วก็ยกกำลังสองนะ ตัวนี้นะครับ n เป็นสี่นะ แทนเข้าไปในตรงนี้นะ สูตรนี้นะ อันนี้เราดึงสามออกมาด้านหน้าได้ไหมอ่ะได้ อ่ะ เราดึงเลยนะ ตรงนี้เราก็เขียนลบสามไว้รอนะ แล้วเราก็หา ก้อนนี้นะครับนี่ i กำลังสองก็หาได้จากสูตรนี้นะโดยที่ n เป็นสี่ก็ค่อยๆคิดเลขอันนี้สี่คูณห้าก็จะได้ยี่สิบหารสองก็จะเหลือสิบยกกำลังสองจะได้หนึ่งร้อย สามกับหกตัดกันเหลือสอง สองกับสี่ตัดกันเหลือสองก้อนนี้ก็จะเหลือสองคูณห้าอันนี้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าก็จะได้เก้าสิบจะตอบสิบ เขาให้เราหาผลบวกของ n พจน์แรกและเขาให้หาผลบวกของยี่สิบพจน์แรกซิกมาของหนึ่งหารด้วย i คูณ i บวกหนึ่งตั้งแต่ i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ก็ต้องแทน i เป็นหนึ่งเพื่อหาพจน์แรกก็จะกลายเป็นหนึ่งหารด้วยหนึ่งคูณกับสองถ้าเราอยากจะรู้พจน์ที่สองก็แทน i เป็นสองนะครับก็คือเป็นหนึ่งหารด้วยสองคูณสามถ้าเราอยากรู้พจน์ที่สามก็แทน i เป็นสามก็คือเป็นหนึ่งลบด้วยสามคูณกับสี่จะหาพจน์สุดท้ายก็คือพจน์ที่ i เท่ากับ n เพราะฉะนั้นพจน์รองลงมาก็คือลบไปหนึ่งก็คือพจน์ที่ i เท่ากับ n ลบหนึ่งก็แทนเข้าไปในตรงนี้นะก็จะกลายเป็นหนึ่งหารด้วย n ลบหนึ่งทีนี้ก็เอา n ลบหนึ่งมาแทนใน i บวกหนึ่งก็จะเป็น n ลบหนึ่งบวกหนึ่งก็คือ n ใช่ไหมแล้วก็พจน์สุดท้ายนะครับแทน i ด้วย n ก็จะกลายเป็นหนึ่งหารด้วย n คูณด้วย n บวกหนึ่ง หนึ่งทั้งหมดหารด้วย a คูณกับ b จะเท่ากับเอาหนึ่งส่วน a ลบหนึ่งส่วน b แล้วก็ไปคูณกับหนึ่งส่วนด้วยผลต่างก็คือ b ลบ a นั่นเองเพราะฉะนั้นหนึ่งหารด้วยทั้งหมดหนึ่งคูณสองก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง b ลบ a ก็คือห่างกันเท่าไหร่หนึ่งกับสองห่างกันหนึ่งใช่ไหมก็หนึ่งส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนนะเพราะฉะนั้นก็จะแจกได้แบบนี้หนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งหารด้วยทั้งหมดสองคูณกับสามก็จะได้หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม สองกับสามห่างกันเท่าไหร่หนึ่งก็คูณด้วยหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามแล้วก็หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่ไปเรื่อยๆนะเรามาดูก้อนนี้กันเราก็จะแยกได้แบบนี้นะหนึ่งหารด้วย n ลบหนึ่งลบด้วยหนึ่งลบ n ก้อนนี้ก็จะแยกออกเป็นสองตัวที่ลบกันก็คือหนึ่งส่วนด้วย n ลบด้วยหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะครับอะไรหักล้างกันได้หนึ่งส่วนสองครับหนึ่งส่วนสามครับหนึ่งส่วนสี่ก็ต้องหักล้างกันได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะสังเกตว่าเฮ้ยมันหักทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องหักได้ตัวนี้ก็ต้องหักได้และตัวนี้ก็ต้องหักได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรูปทั่วไปของตัวนี้ก็คือหนึ่งลบด้วยหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งหรือเราจะตอบเป็น n หารด้วย n บวกหนึ่งอันนี้เราจะจำเป็นสูตรนี้ไปก็ได้นะซิกมาของหนึ่งหารด้วย i วงเล็บ i บวกหนึ่งตั้งแต่ i เท่ากับหนึ่งจนถึง n จะหาได้จากสูตรนี้อ่ะนี่คือ <coughs> ผลบวกของ n พจน์แรกทีนี้ถ้าเกิดเป็นยี่สิบพจน์แรกล่ะเราก็แค่แทน n เป็นยี่สิบครับ